ร้านขนมจีนลูกทุ่งนะคะ อยู่อำเภอหล่มสักมาลองดู มาลองชิม ลูกค้าค่อนข้างจะเยอะ ก็น่าจะปลอดภัยสำหรับโควิดอยู่นะคะ เมื่อกี้ไปใช้บริการห้องน้ำก็ถือว่าผ่านมีอ่างล้างมือ นะคะ มาแล้วขนมจีน
หมูอะไรหมู
โอ้ดูควัน
ชุดเท่าไหร่ครับหมูอะ
ควันออกมาร้อนๆเลย
หมู 80 ครับผม โอ้หมูไม่มีพ่อวันนี้
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับมีหมูเต๊ะมีชิ้น ไก่ทอด
อันนี้อะไรคะ
กะทิไก่
กะทิไก่ แบบ ดูควัน ร้อนๆน่าจะปลอดโควิดอยู่ ข้อสำคัญคือการล้างมือ นะคะ ก่อนทานข้าวเราไปล้างมือมาแล้ว แล้วก็หลังทานข้าวเสร็จล้างมือ ไม่จำเป็นก็อย่าไป ใช้มือเราสัมผัสใบหน้าจมูกแล้วก็ตา นี่คือสำคัญนะคะ นี่เขาจะเสิร์ฟน้ำยามาก่อนนะคะ นี่น้ำซุป ดูร้อนๆ ร้อนๆควันออกทุกหม้อ นี่ก็จะมีขนมจีนกับเครื่อง เคียงมานะคะ ผัก ดีจังเมื่อเช้าทานข้าวน้อย โอ้ย ลูกพีนกสุก เสียดาย นี่ ป้องกันโควิด เราลองนี้ก่อนนะ น้ำตีนไก่
น้ำยาป่า เป็นผสมน้ำยาป่า
ผักเยอะมากๆเลย นี่ผักล้วนๆ อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อม เพราะว่าเราไม่ทานเผ็ด นี่คือไม่เผ็ดเลย ชอบ ตีนไก่นี่ต้มจนเปื่อยยุ่ยเลย กินเยอะมากไม่ดีนะคะ ไก่ สำหรับผู้สูงวัยคนที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อ เกาต์ งดได้คืองดจะดีมาก แต่ก่อนไก่นี้เราแตะไม่ได้เลยนะคะ จะปวด ขาปวดข้อมากเลย หลังจากที่ดูแลสุขภาพเราเริ่มทำสมุนไพรทานนะคะ ก็ทานได้บ้างแต่ก็อย่าเยอะ ถ้าทานเยอะก็จะ มีปวดมากเหมือนกัน ต่อไปจะลองน้ำยาปลา ลองดูน้ำยาป่าอีกนิดนึงนะคะ ควันร้อนๆเลย เขามีน้ำยามาให้เลือกประมาณ 4-5 ชนิดนะคะ ลองดู หัวกรอบมาก โอเคมากเลย ไม่เผ็ดเหมือนเดิม เป็นรสชาติที่เราชอบ
มันหวาน
นี่อะไรครับพ่อ
หวาน
ฮะ
หวานมันหวาน อันนี้น้ำกะทิเนื้อปลาเนี่ยหวานเหมือนบะหมี่ เหมือนน้ำพริกไอ้บะหมี่ น้ำพริกอะไร
อันนี้น้ำกะทิ เราลองอีกสักหนึ่งน้ำ
นี่น้ำหมี่กะทิ หมี่กะทิ
เริ่มมีรสชาติของความเผ็ดนิดเดียว
ถ้าไม่เผ็ดก็มีพริกทอด
ฉ่ำๆ
น้ำยาเติมได้ตลอด เติมได้ตลอดน้ำยาเติมทั้งหมด ให้เติมตลอดเติมฟรี
น้ำยาเติมได้ตลอด เดี๋ยวเรามาดูราคากัน
60 บาท ชุดละ60 บาทหมดนี้ สองชุดหมดนี้สองชุด
ชุดละ60 บาท
ชุดนี้ 80 อันนั้น60
สองชุด 120 บาท โคตรคุ้ม เฉพาะผักนี่ก็แบบ ส่วนน้ำยาเราเติมได้ตลอด แต่คงไม่ได้เติมอ่ะ เพราะว่าให้เยอะมาก มีน้ำยาหวานด้วย น่าจะเหมาะสำหรับเด็กๆ
น้ำยาหมี่กะทิ น้ำยาหมี่กะทิ
อร่อย อร่อยจริงอ่ะ ได้มาอีกขา อร่อยจริงมาชิมกันได้นะคะ หล่มสักค่ะ อำเภอหล่มสัก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือสภาพหลังจากที่เราทานเสร็จแล้วนะคะ อร่อยมาก อันนี้เป็นเมนูสุดท้ายที่เป็นอยู่ในเซ็ต 120 บาท ก็คือ แป้งขนมจีนจี่นะคะ นี่ค่ะ ตบท้ายหลังจากทานเสร็จเราก็จะออกจากร้านนะคะ เดี๋ยวเราต้องล้างมือก่อน นี่คือขั้นตอนสำคัญนะคะ ก่อนออกจากร้านต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ทางร้านเขาก็จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ นะคะ ตัวเครื่องสแกน พบกันคลิปต่อๆไปนะคะ